เดี๋ยววันนี้เราก็มาที่ละที่ไหนอุ้มนี้
อ่า ร้านพี่โกเมน พี่โกเมนนี่ก็คือเป็น
พี่โกเมนบาติกเนาะ
คนทำผ้าบาติกค่ะ
บาติกที่สทิงพระเนาะ
ที่สทิงพระค่ะ
โกเมน โกเมนบาติกนะคะ
ที่ประชุมพรุ่งนี้ค่ะ ว่าจะเลือกใส่วันเปิดนั้นจะเอาแบบไหน
อ๋อนี่เป็นผ้าบาติกนะคะเนาะทำมือ
อืม
handmade อะอุ้มสวยอะ
อืมใช่ สวยนะคะเลยค่ะปั้ม
อืมทำบล็อกก่อน
ครับสร้างบล็อกเสร็จก็
สร้างบล็อกเองเลยเหรอคะพี่
เองครับ
ทำจากใบตาลนะคะ
ใช่
บล็อกใบตาล
เอ้า บล็อกทำจากใบตาลอีก
อ่าใบใบโหนดใบโหนด
อ้าวนี่ไงจะพี่โกเมน้ค่ะ
โอ ย
จะไปดู
ขอขออนุญาต
เลยค่ะ
บล็อกทำ
ขึ้นไปดูได้ไหม
ได้เลยขึ้นไป
story อีก
ปั้มค่ะ
ขึ้นไปเลย
บล็อกนะคะบล็อกด้านบนสามารถ
เออไปดูบล็อกไปดูบล็อกไปดูบล็อก
หรืออาหาบหาบ
อันนี้คือเป็น
ค่ะ
ตาล
บล็อกผ้าบาติก
ใช่ค่ะ
ใช่
ซึ่งทำจากต้นตาลอีก
ต้นตาลอีก
โอ้ story มีเยอะมากที่
มีเยอะมาก
แล้วก็อันนี้
สทิงพระ
ค่ะทำจากใบตาล
บล็อกใบตาล
อ๋อชอบชอบอยากได้ลายใบตาลน่ะ
มีหลายแบบหลายลายนะคะนี่ลายตัว F
สั่งได้นะป้ามสั่งตะสั่ง
เออลาย ลาย
มีบล็อก
ได้
นั้นในลายขอคล้ายๆลายขอไหมคะ
ลายขอใช่ค่ะ ลายขอ อันนี้ลายใบตาลนะคะทำจากใบตาลโดยตรงเลย
ตาล โอ้ย
จะเป็นแบบ แต่ว่าตอนนี้เขาจะมีประทานผ้าใบ
แล้วก็ แล้วก็นี่คือใบตาลเลยคะ
ไอชุดใหม่แล้วอย่างนั้นค่ะใบตาลค่ะบล็อกจากใบตาล
อ๋
อะไร
เลย
อบล็อกใบตาล
นี่แหละ
ใช่ค่ะ
เลย
ชื่ออะไรแล้วอ่ะ ที่ว่าเป็นลายใหม่
อันนี้คนหาบตาลก็ทำจากใบตาลเหมือนกันค่ะ
โอ
นี่น้องน้องอุ้มเอาคน้หับ
ย คนหาบตาลก็เก๋
ใช่เออของอุ้มนะ
พี่เป๊ปเอามโนลา
คนหับตาลกับ
คนหาบตาล
พี่เป๊ปเอาอะไรกับอะไรนะ
ก่อนนี้มโนรากับใบตาล
นี่สั่งได้เลยใช่ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะ
ปั้ม
อุ้มเราสั่งด้วย
ได้เลย
ได้
หนึ่งเดียวในโลก
และหนึ่งเดียวหนึ่ง
หนึ่งเดียวในโลกและ
น่าจะเดียวหนึ่งเดียวในโลกด้วยนะ
ในโลกแล้วเพราะว่าแกทำไอ้นี้ของแก
ใช่ต่อพื้นน่ะ
ผ้า
เอง
ต่อ
บาติกใบตาลจากลายใบตาลนี่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะที่ไหนจะมีล่ะ
ถูก เดียวในโลกใช่
ใช่ใช่
อืม
อืม
ใช่เห็นไหมแกบอกเลยลง TikTok ได้เลยนะ
ก็คือที่อื่นก็เป็นบาติกอื่นไง แต่ที่นี่ลายใบตะคือแกทำมาแกะสลักคือว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะศิลปะประติมากรรม
ลายใบตาลทำจากใบตาลเป็นใบที่สัญลักษณ์
อืม
จากต้นตาลจากใบตาลนะ
เออไม่ท่านผู้ว่าจะให้หัวหน้าส่วน
อ๋อ
ในอำเภอด้วยคุณนายด้วยใส่วันเปิดค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังเลือก
อ๋อ
อ่า นี่นะคะเนาะเป็นเหมือนว่าเขาใช้โครงหลังคา
ใช่ค่ะไม้ตาล
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าขื่อเนาะ
มากใช่ค่ะ
ขื่อนี้ใช้เป็นไม้ตาลเนาะที่บ้านพี่โกเมนเนาะผ้าบา
นี่บางครั้งก็เลย
ที่
อ๋อ
สิริวชิราภรณ์เหมือนเดิม
อ๋อค่ะนี่เป็นลายอะไรนะคะ
ลายสิริวชิราภรณ์ค่ะ มันก็จะประกอบไปด้วยสีลาย
ประกอบอะไรบ้างคะ
มันจะมีทั้งหมดเจ็ด
อ่า อันนี้จะเป็น
อันนี้วชิรพักษ์
วชิรพักษ์
นี่ลายขอปีหกเจ็ด
ลายขอ
อันนี้ก็ลายขอ
ลายขอ
อ่า แล้วก็มันจะมี
ดอกรัก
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 ราชภัฏด
อ่า ราชภักดี
ี
แล้วก็หัวใจ
หัวใจ
แล้วก็
ประกอบไปด้วยสี่ลาย
หัวใจมันจะมีสองตัว ตัวนี้หัวใจด้วย แล้วก็ตัวนี้ อ่าสองตัวนี้
อืม
แล้วก็ขอก็จะมีหนึ่ง สอง
แล้วแต่จะไปดัดแปลงค่ะ
สาม อ่า นี่คือขอ ขอสามสามแบบ
อืมก็ลายสวยมากๆเลยเนาะ
สวย
อืม
คือสวยหมด มันมันเป็นศิลปะอะเนาะมันเป็นงานศิลปะ
อันนี้เป็นลายที่เขาเลือกให้หัวหน้าส่วน
หัวหน้าส่วนระดับจังหวัด
ของสงขลาระดับจังหวัด
อืม อ่าตัดสินใจเนี่ยครับ
ในการเอาไปตัดใช่ไหมคะ
วัวนี้ก็คือวชิรพักษ์
อ๋อ ตอนนี้คือ
ครับวชิรพักษ์
นี่คือลาย
แล้วก็ขอขอปีหกเจ็ดขอจะมีสามขอ
สิริวัชระ
อ๋อ มีสามขอ
สิริ
สิริ
อีก
สิริวชิราภรณ์
วชิราภรณ์
สิริ
นะครับ
สามขอ
วัชระพรวัชรา
วชิระ
ว
พร
วชิราภรณ์
วชิราภรณ์
ผ้าลายสิริ
ประกอบไปด้วยเจ็ดลาย
ลายใหม่ล่าสุดนะคะ
สิริ
สิริวชิราภรณ์
วัฒ วชิราภรณ์นะคะเนาะ
ครับประกอบไปด้วยเจ็ดลายประเภทบาติกนะครับ
เป็นผ้า
จะมีวอก็คือวชิระพักวอนี้
ค่ะ
แล้วก็ S S นี้
อ๋อ เอสตัวนี
ก็คือ S ลาย
อ๋อ
้
ขอ
ค่ะ
แล้วก็ S ตัวนี้ก็ขอแล้วก็ S ที่แบบไขว้กันนะครับ ก็คือไขว้นี้
เอสไว้ตัวนี้
S นี้อ่าสามสาม
อ๋อ
S
อืมอืมอืมไม่อ๋อไม่ได้ธรรมดา
ก็ลายขอ ทีนี้อันนี้หัวใจ อันนี้ก็คือหัวใจ
อืม
เนาะแล้วก็หัวใจนี้ก็อันนี้
อืม
แล้วก็ดอกรัก
อ๋อ อันนี้คือดอกรัก
อันนี้ดอกรักอ่าครับ
อันนี้คือคือเลือกลายไปแล้วก็เอาไปตัดเหรอคะ
จะมีทั้งหมดเจ็ด
แล้วแต่
ใช่ ก็ให้อยู่บนพื้นผ้า
แล้ว อ๋อ
ก็เป็นเป็น pattern ของมันของของเขาทีนี้
แล้วแต่แล้วแต่ว่าเขาไปตัดเป็น
ทีนี้พอ
เป็นเสื้อแบบไหนก็ได้
ใช่แบบไหนก็ได้เป็นแสกเป็นชุดเสื้อก็แล้วแต่
อื ม
แล้วแต่เขาออกแบบ
สองหลาคือได้เสื้อหนึ่งตัว
ของเราก็จะได้เสื้อเสื้อตัวนี้
เสื้อหนึ่งตัว ถ้าใครจะตัดเป็นชุดก็ต้องเอาสี
ครับ
นะ
งานนี้สวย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 
ลายครับ สวยมันจะ
มันสดใสนะคะ
ยังมันจะครับความสองความรู้สึกกับอันนู้น
สองความรู้สึก
มันสองความรู้สึก
อันนี้มันจะดูแบบ
อันนี้มันสดใสดีแล้วก็มันดูแบบสีมันสีสันดี
อันนี้มันจะ ครับ
ถ้าเหมือนว่าอามีคนจากข้างนอกเข้ามามาซื้อที่นี่ไม่ได้เนี่ย เราสามารถซื้อได้
ออนไลน์ออนไลน์เพจ Facebook
ทางไหนไว้บ้าง
แนะนำ
ก
เพจโกบาติกออนไลน์
อ่า
เพจ
โก
ถ้าเพจถ้าเพจ
เหรอ
เคโอ
ใน Facebook
ถ้า Facebook ก็คือโกเมนบาติก
อ๋อ
โกบาติกออนไลน์เออโกบาติกออนไลน์ใช่
ภาษาอังกฤษอะปั้ม
แต่ออนไลน์ภาษาไทยช่องทางหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยว
K O
J O
K O
K O
B A T I
B A T I K
ค่ะ
K
B
แล้วก็ออนไลน์
อ่าบาติก
A T I K
I K
T I K ครับ
อ่าแต่ออนไลน์ดันตลาด
แต่คำว่า
ติดต่อโดยตรงผ่านไลน์เลยค่ะ
อ่า
ออนไลน์ก็ได้ครับ
ไลน์เบอร์โทร
เบอร์เลย
อ๋อ เบอร์โทร
เบอร์โทร
ศูนย์แปด
เลย
ศูนย์แปดสี่สามหนึ่งสองห้าสามห้าสาม
โอเค ถ้าเขาจะมาซื้อเนี่ย เรามาเราบอกตรงนี้ได้ยังไงคะว่าตรงนี้ซื้อที่ไหน
ได้โกเมนบาติกปักหมุดไว้แล้ว
มีมีปักหมุดปักหมุดได้
หมดไว้แล้วค่ะ
อ๋อ
ปักหมุดไว้แล้วเราก็ใช้
GPS ปักหมุดได้
โอ้ยทัน
GPS
พิมพ์ว่า
สมัย
เลย
ใช่ครับพิมพ์ว่าโกเมนบาติก
ใช่
โกเมนบาติกภาษาไทยเลย
สะดวกเลย
ภาษาไทยครับ
ใช่ครับภาษาไทย
อ่าโกเมนบาติกเลย
มาถึงเลย ถึงถึงบ้าน
ที่สทิงพระเนาะอ่าปักหมุดได้เลย
ปักหมุดไว้แล้วค่ะโอกาสผ้าพระบทตอนเนี่ยผ้าพระบทน้องอุ้ม
อันนี้ด้วยไหม
นี่ด้วยเนี่ย
นะคะ
อ๋อ
ลองได้มาระบาย
หมดเลยไหม
ครับนี่หมดเลยนี่
สี
จะมีแบบเขียน
นี่ซิกแซกเลย
อืม แต่ดูแล้วน่าจะคิวยาวนะคะนะ เพราะว่าตอนนี้เราเลือก
ได้ไม่ทันกันหน่อยนะ
ลายเพื่อที่จะให้หัวหน้าส่วน
ใช่ครับ เลือกครับ
แล้ว
ประมาณสี่ห้าร้อยผืนแหละเนาะแต่ว่าคิวยังยาวอยู่
ใช่ครับจะเป็น แยกแยกส่วนราชการ
ถ้าใครสนใจก็ก็คิดลายไว้ก่อน
เราจะตัดตรงไหนอะไร
แล้วก็เดี๋ยวก็สั่งได้นะ
สั่งได้ครับ
ทางเพจ Facebook แล้วก็ทางไลน์ของพี่เขา
ครับ
ที่โกเมนบาติก เป็นเป็นที่ขาวๆนี่คือเป็นรอย
เทียน
เทียนรอยเทียนรอยเทียน
เทียนหมดเลย ซึ่งเมื่อเรา paint เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องไปต้ม
ต้มไปต้มให้เทียนออก
ก็ให้เหลือแต่สีใช่ไหม
ต้มให้เหลือแต่สี
เคลือบไม่ให้สีหลุดก่อน
อันนี้เราสีมันจะไม่กระจายเลยเนาะเอาเทียนมา
อืม อ๋อ
ฟิกฟิกสีก่อนใช่
ล็อกไว้เหมือนตัวล็อกใช่ไหมคะ
โอ้เก่งเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
เหมือนตัวล็อก
คนที่คิดผ้าบาติก
อันนี้คือคิดมาบาติก
เหมือนตัวล็อก
โอ้ ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะคะเนี่ย
คือรู้ได้ไงว่า
ละเอียด
นี้ อันนี้พี่โกเมนบอกขั้นตอน
หลายหลายแบบอีกเนาะ
ได้
ตั้งแต่แรกได้ไหมคะ
ได้ครับ
ว่าทำยังไงความยากเนาะ ความยากในการทำผ้าบาติกนะ
ได้ได้ ครับ เริ่มจากเริ่มจากการสร้างบล็อกสร้างแบบ
เมื่อกี้ไปดู
อืมสร้าง
พออ่า
แล้วค่ะ
บล็อกข้างบนเลยที่เราเอาใบตาลมาทำเป็นบล็อกเนาะอืม
ใช่ครับ อ่าครับผมตามแบบที่เราต้องการอ่ะจะเป็นลายอะไรก็ได้แล้วแต่
อันนั้นใช้ story ของสทิงพระแล้วอันหนึ่ง
ครับพอตั้งทำบล็อกเสร็จก็เตรียมผ้า ผ้าที่ใช้ก็ต้องเป็นผ้า cotton
ต้องเป็นผ้า cotton
ผ้าฝ้ายผ้าไหม
ผ้าฝ้าย ผ้าไหม
ผ้าลินินผ้าเส้นใยธรรมชาติ
ผ้าลินิน
ผ้าป่าน เส้นใยธรรมชาติครับ cotton
อืม ต้องเป็นผ้าเส้นใยธรรมชาติเท่านั้น
ครับสำหรับบาติก
ค่ะ
บาติกนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็พอได้เสร็จก็
เลือกผ้าแล้ว
เอาเลือกผ้าได้เสร็จก็เอาผ้ามาปูยาวๆแล้วก็รีดให้ดีก่อนให้เรียบอย่ามันยับนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปต้มเทียนให้ร้อน
อื
พอต้มเทียนร้อนเสร็จก็เอาบล็อกที่เราทำอ่ะไปจุ่ม
ม
ไปจุ่มในน้ำเทียน
ค่ะ ค่ะ
จนมันร้อนได้ที่แล้วก็เอามาปั๊ม
ปั๊ม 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 ปั๊ม
ปั๊มแล้วแต่เราจะจัดวาง
จัดลาย
ใช่ครับ จะปั๊มเห็นไหมบล็อกนี้ก็ปั๊มตรงก็ปั๊มตรงอันนี้ก็ปั๊มแบบซิกแซกซิกแซกก็ก็แล้วแต่ที่เราจัดวาง
แปลว่าตอนปั๊มการกะระยะเนี่ย
เนี่ยต้องแม่น ช่างต้องแม่น
เออ นี่ยากนะคะ
ไม่งั้นมันบิดเบี้ยวนะ
ที่จะให้กะระยะแบบว่าเท่าๆกัน
มันต้อง ใช่ครับ เพราะว่าบล็อกนี้มันต้องใช้เวลา เคยนับไหมว่ากี่ทีสแตมป์กี่ทีปั๊มอ่ะถึงจะได้สองหลา ชั่วโมงครับ
อื
ไม่นับว่ากี่ทีแต่ว่าชั่วโมง
ม ชั่วโมงหนึ่ง
ห้าสิบนาทีถึงหกสิบนาทีแต่วันไหนมันล้าก็ชั่วโมงสิบนาที
โอ้ยนานเนาะ
อืมก็คือชั่วโมงกว่าในการปั๊ม
วันไหนที่กำลังดีอ่า ใช่ครับวันไหนที่กำลังดีนะ
ใช้เทียนมาปั๊ม ในผ้าสองหลาใช้หนึ่งเวลาหนึ่งชั่วโมง
ไม่ล้าก็ ห้าสิบนาที
อ๋อก็นาน
แล้ว
ผืนนึงอ่ะ
อยู่เนาะ
ครับ
เสร็จ
นานอยู่
พอเสร็จปั๊มเสร็จครับ
แล้วพอปั๊มเสร็จปุ๊บ
ก็มาดึงดึงเฟรมให้ตึง
ดึง
แล้วก็มามาล็อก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 นะ
อืม
แล้วก็ระบายสี
อืม
ระบายสีแบบนี้
อื
ครับระบายสี
ม
ระบายสีเสร็จ อันเนี้ยเสร็จ
ระบายสีเป็นแถบแถบแถบไป
เสร็จแล้วก็ต้องเอาน้ำยามาทาทั้งผืนอีกคล้ายๆกับเคลือบเชลเล็กอะนะแต่ก็เรียกว่าเคลือบซิลิเกตทาแบบน้ำยาจะหนืดหนืดทาให้ทั่วเลย
อืม อืม แล้วก็ คลาเคลือบอีกรอบหนึ่งเคลือบสี
ครับเคลือบเสร็จพัก พักการ
พัก
fix สี ปฏิกิริยาระหว่างใยผ้ากับสีสี่ชั่วโมง
โอ้ เป็นหกแล้ว
และ ต้องสี่ชั่วโมงมันถึงจะติด
รวมแล้วหกชั่วโมง เอ้ยห้าชั่วโมงแล้วเมื่อกี้
ครับห้าแล้วนะลงสีเนี่ย ช้ากว่าพิมพ์นะ
นี่แหละเพราะว่านี่
อื
ผืนนึงอะ
ม
ละเอียดอยู่
ประมาณคนหนึ่งสองชั่วโมงอะผืนหนึ่งเป็นเท่าไหร่
อื ม
เจ็ดไหม
เสร็จ
เจ็ด
เจ็ดแล้ว
แล้ว
หลังจากสี่ชั่วโมงไปล้างไปต้มอีก ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง
อืมเจ็ดครึ่งแล้วประมาณ
ล้างต้มชั่วโมงอ่ะทั้งล้างทั้งต้มแปดชั่วโมงวันหนึ่งพอดี
เออแปดแปดชั่วโมง
อืม หนึ่งผืน
เสร็จแล้วต้องมาซักอีก
อ๋อ
อื ม
ซักซักล้างซักซักแล้วก็รีดตากผมว่าวันนึงอ่ะ
อืมหนึ่งผืนต่อหนึ่ง
ทั้งวันอ่ะ
ผืนหนึ่งวัน
วัน
ครับ
หนึ่ง
วันนึงอ่ะผืนนึงอ่ะ
โอ้ยนี่กี่ร้อยนะเมื่อกี้ที่น้องเขาบอก
แล้วสามร้อยผืนแล้วจะทำทันไหมคะเนี่ย
สามร้อยวัน
มีคนงาน
อ่
อ๋อตก
อ๋อ
า
ใจ
ใช่ครับ เพราะว่าผมจะให้น้องเขาออกแบบลายเสร็จใช่ไหมก็น้องพิมพ์แล้วก็ส่งไปให้คนงาน มีคนงานช่วยลงสี
อื
อ๋อ
เด็กที่เราเคย
ม
train เคยเป็นลูกน้องอ่ะ
อ๋อเคยฝึกไว้
ก็คือก็คืออันนี้เราทำเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะ
อ่าเคยมาช่วยงานเราใช่ครับ
เออทำ
ตัวอย่างสุดท้ายก็จะมี
อ๋อตกใจ
ตัวอย่าง
คนช่วยท
ก็ให้เขามาเรียนรู้
คิดว่านั่งทำกันอยู่อย่างนี้
อ่าพี่อื
ว่าลูกค้าเราต้องการสีนี้แบบนี้มาดู
ม แปลว่าพี่โกเมนต้องสร้างต้องสร้าง
ำสร้างแบบ
มาดู
คน
สร้างคนไว้ก่อน
สองหลานี้ขายที่ราคา
พันสองร้อยครับ
พันสองร้อย
ลาละหกร้อยบาท
ลาละหกร้อยบาทสอง
แล้วหกร้อย
ก็ให้แกไปเถอะนะ
ผืน พันสองร้อยบาท ถือว่าไม่
ไม่แพง
เพราะ
แพง
เพราะฉะนั้นห้ามต่อ
ป้ามแปดชั่วโมง
ถือว่าไม่แพงมากเลยห้ามต่อราคา
รองห้ามต่อรองนะคะให้ไปเลยนะคะ
สำหรับเวลาเนี่ยโห
เลย กับเวลาที่ทำแล้วก็ใช้แบบมือฝีมือทำ
ค่ะ แล้วเราเองเราก็ทำไม่ได้ไง
อันนี้อันอันนี้พูดถึงที่สำเร็จนะ
อืม
แล้วที่เสียไม่คิดนะ
อืม
สมมุติแต้มแต้มๆจังหวะเหนื่อย
เลอะ
อืมเลอะ
เลอ เบลอเบลอไปปัด
เลอะ
ปึ๊บ
เสีย
สปริงไปลายทิ้งครับ
อ๋อ
หรือไม่ล้างใหม่หมด
จริง อืม
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้
แต่
ก่อนเสนอก่อน
ไปเลือกไปเลือกก่อนไปเลือกก่อน
ว่าโอเค ระหว่างนี้ทำให้เราก่อน
ไป
จ้ะก็คือสรุปว่าจันทร์หน้า
นะ ต้อง
จันทร์หน้าหน่อยมาเล่า
อ่า
อ่า
อันนี้ม่วงมารบกวนเหลือง ม่วงกับเหลืองก็บอกว่าสีตรงข้ามสี contrast มันจะทำให้ดูแบบหม่นๆเนี่ยหม่นๆแต่ว่าอันนี้ตัวนี้ช่วย
สวยค่ะ สวย
ตัวนี้ช่วย
คุณนายชอบแบบไหน
ชอบแบบไหน
ถ้าชอบแบบนี้
อ๋อเดี๋ยวจะลุ้นกันว่าได้แบบไหน
แล้วเขาให้ใครเลือกกี่คนนะคะ
นายกเรา
อ๋อ คนเดียวอ๋อ
อ๋อเหลือแต่นายกเหล่าคนเดียว
คนเดียว
แต่มัน
อันนี้อันนี้คุณนายอำเภอขอเลือกไปก่อนเลย
นายกเหล่ากาชาตินี้
ดูว่าจะใจตรงกับนายเอ้ยคุณนายในอำเภอไหม
แต่ว่าถ้าเกิดมัดปากนั้นเป็นสีเหลืองสดก็สวย
สวยค่ะ มันจะเด่น
สวยงาม เด่นเลยถ้าเกิด
มันน้ำ
นี่นะคะ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ร้านอ่าของพี่โกเมนนะคะ โกบาติกนะคะ โกบาติกที่สทิงพระนะคะ